月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนิยายปรมาจารย์ลัทธิมารเป็นคลิปของจินกวงเหยาตั้งแต่เกิดมาเลยกับความผิดพลาดของจินกวางซานตอนหลานจ้านกับเว่ยอิงไปจินลินไถและตอนที่เจียงเฉิงเนี่ยด่าจินกวางเหยาว่าลูกโสเพณีที่ด่าแรงแบบนี้ เพราะอะไรนะคะ คือตั้งแต่เกิดมาเลยนะ จินกวางเหยาเกิดมาในหอนางโลม มีแม่เป็นนางโลม แล้วจินกวางซานเป็นลูกค้าประจำประมาณนั้นนะคะ จินกวางซ่านเป็นคนกลัวเมีย กลัวฮูหยินจินนั่นแหละ แล้วฮูหยินจินเป็นคนแบบไหนนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีอำนาจนะคะ แล้วก็มีนิสัยเหมือนฮูหยินหวี แม่ของเจียงเฉิง ตอนนางแต่งกับเจียงเฟิงเหมียน นางยังไม่อยู่ร่วมบ้านกับเจียงเฟิงเหมียนเลย คือนางมีที่อยู่เป็นของตัวเอง คือสองคนนี้แต่งแบบไม่ได้รักกันนะ เพราะสมัยก่อนที่คิดว่าจะได้แต่งกับเจียงเฟิงเหมียนคือช้างเซอร์ซานเหรินแม่ของเว่ยอิง คือมันเป็นแค่ข่าวลือนะคะ แต่สองคนนี้แล้วแท้จริงก็คือเป็นเพื่อนกัน พอพ่อแม่ของเว่ยอิงตายนะคะ เจียงเฟิงเหมียนก็เอาเว่ยอิงมาเลี้ยงเหมือนลูกคนหนึ่ง แต่เจียงเฉิงอ่ะกลายเป็นว่าเหมือนมีปม พ่อไม่รัก แต่เขาก็รักลูกนั่นแหละ แต่เจียงเฉิงเป็นนิสัยแบบนี้เองตระกูลจินกับตระกูลเจียงมันต่างกันตั้งแต่คนเป็นประมุขแล้วค่ะ เพราะเจียงเฉิงมองว่าพ่อไม่รักพ่อไม่แคร์แต่พ่อปฏิบัติกับลูกตามนิสัยของลูก อย่างเจียงเฉิงเนี่ยไม่ได้ชอบคนโอประมาณนั้น แต่ตระกูลจินคือถ้าเกิดไม่ใช่ลูกหลาน สายตรงนะคะ ก็คือจะโดนข่มเลยนะ อย่างจินกวางเหยา จินกวางเหยา อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าเขาโตมาในหอนางโลม แล้วมีปมคำว่านางโลมมากที่สุด ตลอดเวลาเลยนะก็คือรักลูกรักเมียรักหลานก็จริงนะคะ แต่จินกวางเหยาก็รักตัวเองมากที่สุดสำหรับคนที่ด่าจินกวางเหยาว่าลูกนางโลมเนี่ยก็มักจะไม่เคยมีจุดจบที่ดีนะ อย่างเช่น พี่แน่หมิงเจ๋ออะไรประมาณนี้ แต่ว่าเจียงเฉิงก็เคยด่าเขานะคะ ตั้งแต่เกิดมาเลยคือทุกๆคนรู้ว่าจินกวางซ่านกลัวเมียแต่ลักลอบมีน้อยไปทั่ว จินกวางเหยากับโม่เฉียนอี่ สถานที่เกิดก็ต่างกัน แต่โดนข่มเหงมาเหมือนกันเลย จินกวางเหยาโตมาในหอนางโลม ผ่านชีวิตโสมมมานับครั้งไม่ถ้วน โดนข่มเหงคือชีวิตเด็กอ่ะ ก็น่าสงสารนะคะ จินกวางซ่านคือเป็นลูกคุณชายบ้านรวยนะ แต่กลัวเมีย นัดมองว่าการที่คนประเภทจินกวางซ่านเป็นแบบนี้ อยากจะถามว่าผู้หญิงที่นอนด้วยแต่ละคนน่ะ มีใครมีบ้านไหม มีใครโดนไถ่ตัวออกไปไหม มีชีวิตที่ดีบ้างไหม ขอตอบว่าไม่มีเลยนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจินกวางซ่านไม่ไถ่ตัวแม่ของจินกวางเหยาออกมา ถึงไม่ได้เป็นเมียก็เถอะ ก็คือเวลามีอะไรกันกับผู้หญิงอ่ะ จินกวางซ่านก็จะให้ไข่มุกเม็ดหนึ่งกับผู้หญิงที่นอนด้วย คือได้ทุกคนนะ แล้วพอมีลูกชายนะ เขาก็จะเอาเข้ามาเรียนมาดูเชิงประมาณนั้น ขนาดเป็นลูกชายก็ยังโดนข่มเหง ข่มเหงหนัก นี่ก็ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเป็นลูกสาวก็จะแย่ขนาดไหน ส่วนโม่เฉวนอี่เป็นลูกของจินกวางซ่านอีกคน เกิดจากคุณหนูรองของตระกูลโม่ ก็คือเป็นลูกเมียรองอ่ะชีวิตนางเกิดมาก็เกิดมาจากเมียรอง ชีวิตก็ไม่ได้ดีมาก จินกวางซ่านตอนแรกก็มาหาบ่อยนะคะ มาหาคุณหนูรอง นอนด้วยกันบ่อย แต่หลังจากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย ชีวิตสองแม่ลูกก็โดนกดขี่ข่มเหง จนกระทั่งไปเรียนที่จินลินไถประมาณนั้น พอจินกวางเหยาโตมาหน่อย แม่ให้เตรียมเสื้อผ้าเอาไข่มุกให้ลูก พอไปถึงก็คือจินกวางเหยาเนี่ยโดนถีบตกบันไดจินลินไถอะทุกคน คือพ่อประเภทนี้มีด้วยเหรอ จินกวางเหยาได้พบกับพี่เนี่ยมิงจัวเป็นผู้มีพระคุณคอยดูแลเนี่ยหวายซัง คือพี่เนี่ยมิงจัวเป็นคนแรกๆเลยค่ะ ที่สนับสนุนจินกวางเหยาให้มีโอกาสให้มีที่ยืนในสังคม วันที่จินกวางเหยาเข้าไปอยู่ในตระกูลจิน คือเข้าไปน่าจะพอๆกับโม่เฉียนอี่นะ และจินกวางเหยาสลัดตัวเองเป็นสายลับไปอยู่ตระกูลเวิน คือเก่งนะคะ เป็นสายลับได้ ขนาดว่าห้องลับของตระกูลเวินลับๆเนี่ยก็ยังหาเจอ นอกจากนั้นจินกวางเหยายังมีอาวุธลับไว้ใช้งานในยามจวมตัวนั่นคือสายฉินค่ะ ไอ้ที่มันรัดคอน้องจินหลิงนั่นแหละ คือกว่าจินกวางเหยาจะก้าวขึ้นสู่เส้นทางประมุขได้ ก็ต้องกำจัดคนที่ขวางทางรวมถึงผู้สืบทอดตระกูลสองคนด้วย อย่างจินจื่อเสวียนและจินจื่อสวินที่เนี่ยมิงเจ๋อต้องตาย นั่นเพราะพี่เนี่ยมิงเจ๋อรู้ความลับและยังฆ่าแม่ทัพคนสนิทของพี่ วันที่พี่ตายจินกวางเหยาเล่นฉินทำนองสงบจิตให้ฟัง ถ้าเกิดทำนองสงบจิตให้ฟังพี่เนี่ยมิงเจ๋อเนี่ยอาจจะรอดก็ได้ตลอด1 เดือนนะ แต่การเล่นฉินทำนองสงบจิตเป็นพี่ซีเฉินถ่ายทอดให้ และห้องลับตระกูลหลาน หอคัมภีร์ตระกูลหลาน ตระกูลหลานนั้นมีคัมภีร์การต่อสู้ประเภทเครื่องดนตรีเยอะ และทีนี้เนี่ยการเล่นฉินก็ถ่ายทอดสู่ศิษย์นอกเช่นกัน ซูเซอร์เป็นศิษย์นอกก็ยังไปตั้งสำนักเอง และยังเอาสิ่งที่ตระกูลหลานสอนไปตั้งเองด้วย คือพูดง่ายๆว่าของเลียนแบบ อยากเป็นเหมือนหลานจ้าน แต่เป็นไม่ได้ ซูเซอร์ก็เลยเกลียดหลานจ้านมาก นัดเคยทำคลิปแล้วนะคะว่าทำไมซูเซอร์ถึงเกลียดหลานจ้าน จินกวางเหยาเนี่ยลอบเข้าไปในห้องลับตระกูลหลานเพื่อขโมยท่วงทำนองตงอิง ที่ทำให้คนฟังแล้วจิตใจปั่นป่วนธาตุไฟเข้าแทรกง่าย ก็เอาไปเล่นให้พี่เนี่ยหมิงเจ๋อฟัง ก็คือทำนองชำระจิต แล้วก็ใส่ทำนองจิตใจปั่นป่วนเข้าไปด้วยให้พี่เนี่ยหมิงเจ๋อฟัง คือตลอด1 เดือนก็คือตายอ่ะ ไม่พอนะ จินกวางเหยายังสอนท่วงทำนองนี้ให้ซูเซอร์ด้วย คือถามว่าทำไมไม่มีใครจับได้ นั่นเพราะเวลาที่พี่ซีเฉินอยู่ จินกวางเหยาจะเล่นทำนองชำระจิตที่ถูกต้องให้พี่เนี่ยหมิงเจ๋อฟัง แต่ถ้าเกิดพี่ซีเฉินไม่อยู่เนี่ยเขาก็จะเล่นทำนองปั่นป่วนจิตผสมกับทำนองชำระจิตเข้าด้วยกัน ก็เลยจะทำให้ธาตุไฟเข้าแทรกง่ายๆ แล้วมันไม่ได้ตายง่ายๆด้วยนะ ก็คือทรมานไป1 เดือนน่ะ ถามว่าทำไมจินกวางเหยาถึงสามารถเข้านอกออกในตระกูลหลานได้ นั่นเพราะพี่ซีเฉิน จินกวงเหยาเนี่ยมิงจ๋าสาบานเป็นพี่น้องกัน พี่ซีเฉินจริงใจกับพี่น้อง จึงมอบป้ายผ่านทางให้เข้ามาได้ โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตใดๆเลย แล้วจากเว่ยอิงกลับมานะ หลานจ้านบอกเรื่องของจินกวงเหยาให้พี่ซีเฉินฟัง รวมถึงเหตุผลด้วย พี่ซีเฉินก็เลยเปลี่ยนป้ายผ่านทางใหม่ประมาณนั้น แต่ว่าเรื่องราวของจินกวงเหยายังไม่จบนะ คือจินกวงซานนี่เลี้ยงจินกวงเหยาไว้ใช้งานเท่านั้น ก็แค่นั้นแหละ ตัวจินกวงเหยาต้องการการยอมรับจากพ่อ จึงทำตามที่พ่อต้องการ ตั้งแต่เก็บเวิร์นหนิงเอาไว้ใช้งาน คืออยากจะเป็นตระกูลเวิร์นสองนะคะ แต่จินกวงซ่านมันไม่มีปัญญา ขนาดออกรบมาหลายสนามนะ แต่มันก็ไม่เคยชนะเลย คือความกากอะเอาเก่งอย่างเดียว และถามว่าชินสู้ในซีรีส์เขาบอกว่าโม่เสวียนอีจีบนาง และยังตามชินสู้ ทีนี้เนี่ยตอนนั้นน่ะก็เลยบีบให้จินกวงซ่านไล่โมเสวียนอีกลับไปด้วย คือถามว่าจินกวงซ่านให้เลือกระหว่างโมเสวียนอีกับจินกวงเหยาจะเลือกใคร จินกวงซ่านย่อมเลือกจินกวงเหยา แต่ในความเป็นจริงแล้วนะ ในนิยายที่จินกวงซ่านไล่โมเสวียนอีกลับตระกูลโม นั่นเพราะโมเสวียนอีตามตอแยศิษย์ร่วมสำนัก รวมถึงการตอแยจินกวงเหยาด้วย เมื่อโมเสวียนอีกลับบ้านตระกูลโมก็โดนลูกของฮูหยินโม่รังแก คือโดนรังแกจากคนใช้จากฮูหยินโม่ที่เป็นพี่สาวของแม่ แต่ว่าที่ฮูหยินโม่ได้เป็นผู้นำตระกูล นั่นเพราะฮูหยินโม่มีแต่ลูกสาว ฮูหยินโม่ก็เลยแต่งสามีเข้าบ้าน คือทุกคนรุมรังแกข่มเหงโม่เสวียนอีจะไม่มีอะไรก็มีแย่งก็แย่งนะคะ รังแกประมาณนั้น ดูในซีรีส์และในอนิเมะเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าโม่เสวียนอีขนาดไหน ความเป็นอยู่ไม่ดีขนาดไหน ดังนั้นโม่เสวียนอีเลยคุ้มดีคุ้มร้าย บางครั้งก็ดี บางครั้งก็สติไม่ดีเป็นต้น แต่ขึ้นชื่อว่าตระกูลจินหน้าตาลูกชายแต่ละคนคือสวยมากจริงๆ จินหลิงก็คือสวยมากนะคะ ก็หลังจากที่โดนแบบนี้บ่อยๆเนี่ย ก็คือน้องเนี่ยหวายซังก็เลยมาหาโม่เฉียนอีแล้วมอบคาถาแบบประมาณว่าอุทิศร่างให้โม่เฉียนอีรวมถึงเมื่อแค้นมากก็เลยอยากจะให้ตระกูลโม่เนี่ยตายนะคะ ก็เลยเอาคาถาอุทิศร่างให้โม่เฉียนอีเรียน โม่เฉียนอีก็ใช้ทั้งคาถาใช้ทั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการบังคับเว่ยอิงเนี่ยกลับมาเข้ามาอยู่ในร่างนี้ แล้วก็ทำตามความต้องการของโม่เฉียนอีโดยการฆ่าตระกูลโม่ทั้งตระกูลนะคะ แล้วก็ส่วนน้องเนี่ยหวายซังเนี่ยเขาก็เอามือของพี่เนี่ยก็เอามาก่อเรื่องในบ้านของตระกูลโม่ถามว่า น้องเนี่ยหวายซังเนี่ยจะตามหาร่างของพี่ได้ไหมตามหาได้นะคะแต่ถามว่าจะควบคุมพี่ให้อยู่นิ่งๆได้ไหมก็สรุปว่าไม่ได้นะคะแค่มือชิ้นเดียวเนี่ยเขาก็ควบคุมไม่อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยจึงต้องเชิญเว่ยอิงกลับมาทั้งตัวหลานจ้านทั้งตัวเว่ยอิงต่างได้รับผลประโยชน์ก็วินวินทั้งคู่กับน้องเนี่ยหวายซังนั่นแหละเนี่ยหวายซังต้องการแก้แค้นและต้องการให้ร่างของพี่กลับมาเหมือนเดิมไม่ต้องโดนแยกร่างส่วนหลานจ้านเนี่ยก็ได้เว่ยอิงกลับมาอยู่ข้างกายแล้วเว่ยอิงยังได้ล้างข้อครหาของตัวเองด้วยก็เหมือนกับน้องเนี่ยหวายซังน่ะช่วยเหลือด้วยพยายามหาเบาะแสมาให้คนนึงหาเบาะแสมาให้คนนึงพยายามปิดอะไรประมาณนั้นนะคะในเรื่องของความงามของตระกูลจินนะคะไม่ว่าจะเป็นจินกวางเหยาจินหลิง โม่เฉียนอี้จินจื่อเฉียนเว่ยอิงยังเคยพูดนะคะว่าไอ้หน้านกยุงก็คือตระกูลเนี้ยสวยทุกคนนะคือหาว่าจินจื่อเฉียนหน้าตาสวยและยังห่วงหน้าตัวเองมากประมาณนั้นก็เปรียบเหมือนแบบไอ้หน้านกยูงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าจินกวางเหยาต้องการให้พ่อยอมรับคือใช้ทำชั่วแต่คิดดูว่าจินจื่อเฉียนก็ไม่มีส่วนรู้เห็นกับแผนการพ่อจนกระทั่งแต่งงานกับอาซูหรือฉินซู่ลูกของฉินซางเย่ฉินซางเย่เป็นลูกน้องคนสนิทของจินกวางซ่านจินกวางซ่านข่มขืนเมียของชินซางเย่ชินซางเย่ก็ไม่รู้นะคะว่าฮูหยินน่ะท้องแล้วก็จินกวางซ่านก็ไม่รู้ว่าฮูหยินชินน่ะท้องก็ฉินซางเย่ก็คิดว่าเป็นลูกสาวตัวเองท้องลูกสาวตัวเองนางก็ดูแลลูกสาวตัวเองมาดีตลอดนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งจินกวางเหยาคบกับอาซูแล้วจินกวางเหยาพยายามทำให้ฉินซางเย่ภูมิใจแล้วจะได้แต่งงานกันเมียของฉินซางเย่รู้ก็เสียใจมากตอนแรกนะที่นัดอ่านนิยายนัดก็คิดว่าเมียของฉินซางเย่เป็นชู้กับจินกวางเหยาเลยไม่อยากให้จินกวางเหยาแต่งกับอาซูลูกสาวตัวเองที่ไหนได้ฉินซู่เป็นลูกสาวของจินกวางซ่านจินกวางซ่านข่มขืนนางนั่นแหละ คนเรานะคะข่มขืนได้แม้กระทั่งเมียของลูกน้องคนสนิทฮูหยินชินขอร้องให้จินกวางเหยาล้มเลิกงานแต่งงานแต่ทุกคนคิดดูนะว่าจะล้มเลิกยังไงในเมื่อจินกวางเหยาพยายามขนาดไหนที่จะให้ฉินซางเย่ยอมรับการแต่งงานแต่ทุกคนก็ไม่รู้นะคะว่าทำไมจินกวางเหยาไม่ล้มเลิกงานแต่งงานได้ความจริงก็ล้มเลิกได้นั่นแหละแต่ถ้าเกิดมันนั่นไม่เพราะจินกวางเหยามีอะไรกันกับอาซู่ไปแล้วอาซู่ท้องอีกต่างหากทำยังไงได้นะคะก็ต้องแต่งนางเข้ามาเป็นฮูหยินเองนั่นแหละทีนี้เนี่ยตั้งแต่ที่จินกวางเหยาแต่งกับอาซู่มาก็น่าจะประมาณ 13-14 ปีไหมคะจินกวางเหยาไม่เคยมีอะไรกับอาซู่อีกเลยหลังจากแต่งงานมาชินซู่จินกวางเหยาก็ยกย่องนางเป็นเมียคนเดียวนะยังให้เกียรตินางเป็นสามีภรรยาที่คนนอกต่างชมว่าสมกันมากที่สุดอาซู่ก็สวยจินกวางเหยาคืองดงามตามฉบับตระกูลจีนนะคิดดูก็ตั้งแต่แต่งงานมาก็ไม่เคยมีอะไรกับอาซู่อีกเลยและจินกวางเหยาก็ไม่ได้มีผู้หญิงคนอื่นอีกเหมือนพ่อถามว่าจินกวางเหยาเนี่ยรักอาซู่ไหม ก็รักค่ะแต่ในเมื่อรู้แล้วว่าอาซูคือน้องสาวตัวเองก็ได้แต่อยู่ด้วยกันแบบนั้นแหละจินกวงซ่านต้องการตราพยัคฆ์ทมิฬหลังจากเว่ยอิงตายจินกวงซ่านอยากเป็นตระกูลเวินสองแต่ไม่มีความสามารถนั้นก็เลยบีบให้จินกวงเหยาทำจินกวงเหยาอยากให้พ่อยอมรับตัวเองตั้งแต่เรื่องตราพยัคฆ์ทมิฬหรือเก็บเวินหนิงเอาไว้ใช้งานรวมถึงเสวี่ยหยางหรือปรมาจารย์ลัทธิมารเกนั่นแหละก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นตราพยัคฆ์ทมิฬที่จินกวงเหยาให้เสวี่ยหยางเนี่ยประกอบขึ้นมาใหม่แต่ว่าตาพยัคฆ์ทมิฬใช้ได้ไม่กี่ครั้งนะคะไม่เหมือนของเว่ยอิงเก็บเวินหนิงไว้ใช้งานรวมถึงเก็บเสวี่ยหยางที่จริงเนี่ยเสวี่ยหยางฆ่าตระกูลผิงฉางผิงนะคะก็คือประมาณว่าเสวี่ยหยางเนี่ยฆ่าตระกูลฉางบ้านฉางผิงนั่นแหละมันก็เข้าใจอยู่นะคะว่าทำไมต้องฆ่า ก็สมควรโดนนะคะแต่ว่าเสวี่ยหยางก็ควรที่จะลงโทษแต่จินกวงซ่านก็ยังเก็บเสวี่ยหยางเก็บเวินหนิงเอาไว้ใช้งานคือไอ้จินกวงซ่านมันไม่ควรถูกนับเป็นพ่อด้วยซ้ำจินกวงเหยาจัดการจินกวงซ่านตอนที่ป่วยในวาระสุดท้ายโดยการจับพ่อตัวเองไปมัดไว้บนเตียงแล้วให้นางลงปฏิบัติกับพ่อจนจินกวงซ่านตายก็คือปรนนิบัติจินกวงซ่านจนตายไปเลยคาเตียงแต่พวกนางได้รับคำสั่งว่าต่อให้ตายก็ไม่ต้องหยุดปรนนิบัติคือทุกคนคะจินกวงซ่านถูกประกาศว่าติดโรคตายแน่นอนว่าไม่มีใครเห็นค่ะเพราะทุกคนรู้กันหมดจินกวงซ่านนั้นซ้ำซ้อนขนาดไหนซ้ำซ้อนขนาดว่าเอาไม่เลือกขนาดเมียของลูกน้องตัวเองก็ยังไม่เว้นนางลมทั้งหมดยกเว้นอีกคนนึงนะคะนัทก็จำไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เคยช่วยแม่ของจินกวงเหยาไว้จากการที่โดนลูกค้าแบบประมาณว่าแก้ผ้ากลางถนนแล้วนางเอาผ้ามาคลุมแม่ของจินกวงเหยาดังนั้นเนี่ยนางก็เลยรอดแต่โดนขังไว้ชั่วชีวิตแล้วนางโลมที่เหลือเนี่ยจินกวงเหยาทำยังไงจินกวงเหยา ก็เผานางพวกนางทั้งเป็นเลยนะคะแล้วกลายเป็นวัดกวนอิมปัจจุบันจินกวงเหยาต้องรับกรรมที่พ่อตัวเองก่อส่งมาถึงตัวเองคือจะไม่โกรธแค้นก็ไม่ไหวใช่ไหมคะจินกวงซ่านสมควรตายแบบนั้นแหละชีวิตพังและยังต้องมาตามแก้สิ่งที่จินกวงซ่านทำไว้ฉินซูเมื่อคลอดแล้วถ้าพี่น้องแต่งงานกันมีลูกกันลูกก็จะเป็นออทิสติกประมาณนั้นนะคะแล้วถ้าเกิดแบบปล่อยให้เด็กโตเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนรู้ว่าฉินซูกับตัวเองเป็นพี่น้องกันเด็กอายุ 4-5 ขวบก็ไม่เป็นไรนะคะยังไงก็เป็นเด็กแต่ถ้าโตแล้วยังมีลักษณะบกพร่องแบบนี้ไม่ได้ดังนั้นจึงต้องฆ่าลูกของตัวเองจินกวงเหยามีทุกวันนี้ได้โดยการเหยียบศพคนอื่นทำร้ายคนอื่นมานับครั้งไม่ถ้วนเมื่อสงครามกับตระกูลเวินจบลงไปตระกูลจินเลยต้องสร้างหอสังเกตการเอาไว้ทุกที่แต่มีคนคัดค้านจินกวงเหยาจินกวงเหยาจึงฆ่าลูกตัวเองแล้วป้ายความผิดให้กับคนที่คัดค้านแล้ว จินกวงเหยาก็ฆ่าทั้งตระกูลที่คัดค้านในวันนั้นเลยแบบยัดความผิดให้เขาว่าเขาฆ่าลูกตัวเอง ดังนั้นจินกวงเหยาจึงได้สร้างหอสังเกตการจบนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทีนี้เนี่ยถึงลูกตายแล้ว แต่จินกวงเหยาเนี่ยก็ไม่เคยมีอะไรกับอาซู่อีกเลยนะ จินกวงเหยาเหยียบศพใครบ้างก่อนขึ้นไปมุก นั่นคือฆ่าพี่เนี่ยมิงเจ๋อทำให้พี่เนี่ยธาตุไฟเข้าแทรก จากนั้นจึงใช้พี่เนี่ยมิงเจ๋อเป็นศพอำมหิตไว้ใช้การ คนเรานะคะศพอำมหิตแรงอาฆาตสูงเท่าไหร่ ยิ่งสามารถใช้งานได้ดีเท่านั้น แต่ว่าคนที่สามารถควบคุมศพอำมหิตได้ โดยไม่ต้องใช้ตะปูต่อควบคุมนั้นคือเว่ยอิงค่ะ แต่ว่าพี่เนี่ยมิงเจ๋อเกลียดชังจินกวงเหยา แต่ความสำนึกผิดไม่มีแล้ว มีแต่ทำได้ว่าใครมีสายเลือดตระกูลจิน เช่นจินกวงเหยาโม่เฉียนอี้จินหลิง ก็จะฆ่านะคะ และจินกวงเหยานั้นคุมพี่เนี่ยมิงเจ๋อไม่ได้ ก็เลยใช้ม้าห้าแยก กระจายชิ้นส่วนศพไปไว้ในสถานที่ต่างๆที่มีแรงอาฆาตสูง สะกดข่มกันเอง นัดว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับนัดนะ ที่จินกวงเหยาทำแล้ว คือเรื่องของพี่เนี่ยมิงเจ๋อก็คือขนาดว่าเขาเป็นคนช่วยเหลือ เป็นคนให้โอกาสจินกวงเหยาในการยืนด้วยตัวเอง มีชื่อเสียง อีกทั้งสนับสนุนด้วย แต่เพราะพี่เนี่ยมิงเจ๋อไม่มีวาทศิลป์ก็เลยด่าจินกวงเหยาว่าลูกนางโลม คำว่าลูกนางโลมเป็นเกล็ดย้อนของจินกวงเหยา เป็นคำที่จินกวงเหยาเกลียดมากที่สุดสำหรับนัดแล้ว จินกวงเหยามองว่าตัวเองเคารพพี่ซีเฉินมากที่สุด พี่ซีเฉินมอบความจริงใจให้ ไม่เคยด่าจินกวงเหยาไม่ว่าจะจินกวงเหยาเนี่ยจะสนับสนุน ไม่ว่าจินกวงเหยาจะทำอะไรนะคะ ก็จะสนับสนุนทุกอย่างเลยทำอะไรก็มักจะคุยกับพี่ซีเฉิน พี่ซีเฉินก็จะสนับสนุน เพราะตอนที่พี่ซีเฉินเนี่ยหอบคัมภีร์หนีตระกูลเวินนะคะ จินกวงเหยาก็เป็นคนช่วยไว้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีบรรยายนะคะว่าช่วยยังไง นัทก็ยังมองว่าจินกวงเหยาเนี่ยเลวที่สุดก็เป็นเรื่องของพี่เนี่ยมิงเจ๋อนะคะ แต่เอาเข้าจริงแล้วพี่เนี่ยมิงเจ๋อไม่ตายไม่ได้ค่ะ เพราะพี่เนี่ยเป็นคนหัวรุนแรงไม่ยอมคน ไม่ตายไปข้างก็ไม่จบ จินกวงเหยาเลยต้องฆ่า เพราะพี่เนี่ยรู้ทันนั่นแหละ แต่การที่มาที่พี่ซีเฉินรู้ว่าจินกวงเหยาเป็นคนทำก็ไม่มีทางที่พี่ซีเฉินจะสนับสนุนต่อใช่ไหม พี่ซีเฉินไม่มีทางรักคนอื่นมากกว่าน้องชายตัวเองอย่างหลานจ้าน และยังไว้ใจหลานจ้านมาก ถึงขนาดกล้าเปลี่ยนรหัสทางเข้าบ้าน และจินกวงเหยามาก็เข้าไม่ได้ จินกวงเหยาคืนป้ายผ่านทางพี่ซีเฉินตอนที่ขึ้นเป็นประมุขนะคะ ก็จินกวงเหยาเนี่ยใช้เว่ยอิงเวินหนิงในเส้นทางชงฉีในการกำจัดจิ้นจื้อชวินจิ้นจื้อเชวียนกำจัดทายาทสกุลจินได้พร้อมกันทีเดียว2คน ส่วนตัวเองก็เหลือเป็นผู้สืบทอดคนเดียวเว่ยอิงตระกูลจินเป็นผู้นำในการกำจัดเว่ยอิง พอกำจัดเสร็จสิ่งที่ตัวเองต้องการคือตราพยัคฆ์ทมิฬอุปกรณ์ต่างๆ ทุกคนต่างก็ใช้เป็นหมดนะคะเหล่าเซียนเนี่ยก็แบ่งกันไปใช้ไปหมดนะคะ พวกหน้าไหว้หลังหลอกเกลียดมารแต่ใช้ของที่มารประดิษฐ์อย่างธงเรียกวิญญาณ แล้วก็จานที่ใช้คล้ายกับจานเข็มทิศนะคะ ในการหาวิญญาณอะไรต่างๆนั้นนะศาสตร์วิชาต่างๆ ก็แบ่งกันไปใช้นะคะ รวมถึงคาถาวิชามนต์ดำก็เป็นจินกวงเหยาเป็นคนเก็บไว้ และยังแอบร่ำเรียนวิชานี้ด้วย รวมถึงการถ่ายทอดวิชาคาถาร้อยพันรูอะไรเนี่ยแหละ ให้ซูเซอร์ด้วย ซูเซอร์รักและภักดีกับจินกวงเหยา เพียงเพราะจินกวงเหยาจำชื่อได้ แต่กลับประหลาดดีนะคะ เพราะซูเซอร์เกลียดหลานจ้าน หลานจ้านดูหยิ่ง เกลียดที่หลานจ้านเหนือกว่าคนอื่น มีหน้ามีตานี่แหละ คนเราไม่รู้จักประมาณตนนะคะ ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขา แม้กระทั่งเคล็ดวิชาของตระกูลหลาน ตัวเองก็มาใช้ในสำนักของตัวเอง คนเลยเรียกซูเซอร์ว่าของก๊อปซูเซอร์เกลียดหลานจ้านมากแต่ทำอะไรไม่ได้ กับจินจื่อชวินที่เกลียดซูเซอร์เพราะที่นิสัยหยิ่งๆไม่เห็นหัวคนอื่น แล้วก็ไปสาบด้วยคาถาพันร้อยรูก็ทั้งตัวก็จะมีรูนะคะ กระทั่งตายรูก็จะไปหายไป จนกว่าคนสาบจะตายไปด้วย ตัวหลานจ้านก็พยายามหาและสืบหลายครั้ง กระทั่งเว่ยอิง ไปจินลินไถในงานประชุมกับเว่ยอิง หลานจ้านกับเว่ยอิงอยู่อีกห้อง คือทุกคนงงว่าโม่เฉียนอีน่ะเป็นพวกรักร่วมเพศ คอยตื้ออาเหยาแล้วทำไมตอนนี้มาตามติดหลานจ้าน ถามว่าหลานจ้านแคร์ไหม ชาตินี้พ่อไม่แคร์คนอื่นเลยค่ะ มันมีซีนเขินอยู่ซีนหนึ่งตอนที่เว่ยอิงในร่างตุ๊กตากระดาษแล้วคุยกับเว่ยอิงว่าอย่าซน ทุกคนมันเขินมาก เพราะแค่คำว่าอย่าซนของหลานจ้าน มันก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่คนอ่านฟินไปแล้วจ้า ทั้งฉากมีทั้งในซีรีส์และในอนิเมะเลย เว่ยอิงเข้าไปในห้องลับของตระกูลเหยา เห็นความลับของจินกวงเหยาโดยการซ่อนหัวพี่เนี่ยมิงจัวแล้วก็ศาสตร์วิชามนต์ดำของเว่ยอิง และพบกับกระบี่ของตัวเองน้อง แล้วแต่นะคะ ความลับที่จินกวงเหยาพยายามปกปิด นั่นคือเห็นอาสู้นางร้องไห้แถมอาเจียนด้วย ตอนนั้นที่นัดดูในซีรีส์ก็งงนะคะ ว่าทำไมอาสู้ต้องอาเจียนเหมือนขยะแขยงอะพอมาอ่านก็เลยรู้ว่านางรู้ความจริงว่าตัวเองเป็นน้องสาวของจินกวงเหยา และจินกวงเหยาก็ไม่มีทางเลือก เลยตัดสินใจฆ่าอาสู้ จินกวงเหยาไม่เคยรักใคร นอกจากตัวเองถามว่ารักน้องจินหลิง รักอาสู้ไหมก็ตอบว่ารักนะคะ แต่ไม่รักคนอื่นเท่าตัวเองแค่นั้นแหละ คาถาที่ซูเซอร์ใช้ในตอนนั้นเนี่ย มันคือคาถาร้อยรูอะไรสักอย่างนี่แหละ มันเป็นเวทคาถามนต์ดำนะคะ สาบคนอื่นแล้วเนี่ย คาถาก็จะย้อนกลับมาหาตัวเอง ทั้งตัวซูเซอร์ก็จะมีพันรูเหมือน กันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสาปไปแล้วเนี่ยคนโดนสาปก็จะมีรู แล้วก็คนที่สาปเนี่ยก็จะมีรูเหมือนกัน และถ้าเกิดคนสาปตายเนี่ยคาถานี้มันก็จะหายไป ในศพก็จะไม่มีแต่ว่าในร่างของจินจื่อชวินก็ยังมีรอยนี้อยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็พยายามซ่อนศพจินจื่อชวินด้วย เพราะว่าถ้าเกิดไปเห็นเนี่ยรู้ว่ารูไม่หายก็จะรู้ว่าเว่ยอิงไม่ได้ทำ ดังนั้นทั้งตัวของซูเซอร์ก็จะมีพันรูเหมือนกัน ทะลุตับไตไส้พุงรวมถึงจินตานเองด้วย ถ้าใครกลัวรูก็ไม่ควรจะดูฉากที่ซูเซอร์ถอดเสื้อในวัดกวนอิมนะ จึงรู้ความจริงว่าคนสาปของจินจื่อชวินก็คือซูเซอร์ เว่ยอิงก็เลยต้องรับกรรมเรื่องใช้ศาสตร์มนต์ดำกับคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ใช้นะคะ จินกวงเหยาเลยถามเว่ยอิงว่าถ้าไม่มีเรื่องโดนสาปจะมีชีวิตอยู่ได้นานหรือ คนประเภทเจ้าฟ้าลิขิตให้เจ้าตายเร็วประมาณนี้แหละ แล้วจิกเจียงเฉิงว่าถ้าเจ้าคุยกับเว่ยอิงก็คงไม่มีใครมาแทรกกลางได้ จินกวางเหยาหารู้ไหมว่าเจียงเฉิงเว่ยอิงเห็นกัดกันบ่อยอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะ เขาแค่ปากแซมใส่กันเฉยๆ เจียงเฉิงโกรธจินกวางเหยามากเพราะหาว่าเว่ยอิงตายเร็วนะคะ เลยด่าจินกวางเหยาว่าอายุสั้นบ้านแม่แกสิ ลูกนางโลมอย่างเจ้าเนี่ย นี่แหละค่ะที่เจียงเฉิงด่าหยาบคายที่สุดคือด่าจินกวางเหยาว่าลูกนางโลม เพราะจินกวางเหยาเนี่ยด่าเว่ยอิงว่าอายุสั้น คือทุกคนคิดดูนะว่าจนวินาทีสุดท้ายนะ จินกวางเหยายังตัดสินใจฆ่าพี่ซีเฉินไม่ได้ รักอะไรประมาณนั้นนะคะ จะบอกว่าเขาไม่เคยด่าตัวเองหรอ งั้นจินกวางเหยาสำหรับนัทคือคนทรยศที่สารเลวที่สุด หลังจากคนก็คือฆ่าคนที่ให้โอกาสตัวเอง แทงข้างหลัง ลอบฆ่าไม่พอ ฆ่าก็ฆ่าให้ทรมานที่สุด โดยการเล่นชินทำนองปั่นป่วนจิตใส่ พอตายก็เอาพี่เนี่ยมิงเจ๋อไปเป็นศพอำมหิต พอคุมพี่เนี่ยมิงเจ๋อไม่ได้ ก็พี่เนี่ยไปทำมาห้าแยก แยกศพไปไว้ในสถานที่ต่างๆ ถ้าเกิดพี่เนี่ยมิงเจ๋อกลับมารวมร่างกันได้ คนที่ซวยคือจินกวางเหยา และถ้าเวินหนิงโผล่มา คนซวยคือจินกวางเหยา เพราะตระกูลจีนพูดกับร้อยตระกูลเซียนว่าจะกำจัดเวินหนิง แต่สุดท้ายแอบเก็บเวินหนิงไว้ใช้งาน นี่แหละค่ะ ความภักดีของจินกวางเหยาที่มีต่อพี่ซีเฉิน แล้วทรยศพี่เนี่ยมิงจ๋ามีหรือพี่ซีเฉินจะรักคนอื่นมากกว่าน้องชายตัวเอง จินกวางเหยาโดนหลานจ้านฟันแขนที่ปกติแล้ว หลานจ้านจะฟันแขนฟันอะไรก็มักจะออมแรงนะ แต่ถ้าพลาดคอจินหลิงพลาดแน่นอน แล้วก็จินกวางเหยาเป็นคนจับเว่ยอิงเป็นตัวประกันให้หลานจ้านผนึกพลังวิญญาณผนึกปานอะไรประมาณนั้น แน่นอนว่าหลานจ้านอยากจัดการให้เรียบร้อย ก็ฟันแขนขาดไปเลย จินกวางเหยาตายนั่นเพราะพี่เนี่ยมิงเจ๋อฆ่า แล้วก็เอาไปนอนในโลงใบเดียวกัน และสามารถเปิดมาทำพิธีได้ ก็ต่อเมื่อครบ100 ปีเท่านั้น นัทคิดว่าเรื่องอื่นนัทเห็นใจจินกวางเหยานะ โดยเฉพาะเรื่องจินกวางซาน หากว่าจินกวางซานไถ่ตัวแม่จินกวางเหยา ไม่ทำตัวไข่ไม่เลือก มีลูกชาย แต่ก็ยังยอเย้ยว่าลูกชายเหรอ อะไรประมาณนั้น คนประเภทไหนรู้ว่ามีลูกชายแล้วยังปล่อยให้ลูกชายตัวเองอยู่ในหอนางโลม พอลูกชายมาจินลินไถก็ให้คนถีบจินกวงเหยาลงมา ให้จินกวงเหยาทำชั่ว จินกวงเหยาก็ทำเพื่อที่จะให้จินกวงซ่านพอใจ แต่นี่กลับไม่หยุด ชีวิตจินกวงเหยาส่วนหนึ่งที่พังก็เพราะจินกวงซ่าน ตั้งแต่เรื่องฉินสู้ นี่นัดเห็นใจจริงๆนะ เพราะตลอดเวลาที่จินกวงเหยาแต่งงานกับอาสู้มา ก็รักนางถนอมนาง แล้วก็เห็นว่านางเนี่ยเป็นน้องสาวตัวเองก็ไม่เคยมีอะไรกับอาสู้อีกเลย แต่จินกวงเหยาก็ไม่รักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ยกเว้นแม่ ฉากสุดท้ายยังพยายามขุดศพแม่หนีไปตงอิง ตงอิงคือดินแดนของญี่ปุ่นในสมัยก่อนนะคะ เพื่อแผนการและหาทางรอดแล้วจำต้องฆ่าฉินซู่และฆ่าลูกตัวเอง และเหยียบคนอื่นเพื่อขึ้นเป็นประมุขและความสำเร็จ แต่ที่ไม่เห็นใจเลยก็คือเรื่องของเว่ยอิง เรื่องของพี่เนี่ยมิงเจ๋อเพราะจินกวงเหยานี่แหละ แล้วก็จินกวงเหยาเป็นตัวละครที่นัดเกลียดไม่ได้ แล้วก็รักไม่ลงจริงๆนะคะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปของนัดก็สามารถกดติดตามได้ และใครอยากจะเลี้ยงขนมนัดได้ก็กดโดเนตตามวิธีที่นัดแปะไว้ในคลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ
Dan hampa, tiada yang kurasa mencinta.